สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กันใน Guild Raid นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยน skin ของบอสนะครับ เปลี่ยน skin ก็คือเปลี่ยนร่างนั่นเองนะผมขอเรียกว่าเปลี่ยนร่างแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสับสนนะ ระหว่าง skill กับ skin นะครับ มีคนถามเข้ามาหลายคนว่าทำไมรูปร่างหน้าตาของบอสเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้นะครับ คือบางกิลเนี่ยเลเวลยังไม่สูงนะครับ ก็จะเป็นร่างเดิมอยู่อ่ะง่ายๆเลยครับ การอัพเลเวลของบอสนั่นเองนะครับบอสนะครับมันจะมี3 skill ครับเมื่อปลดล็อกปุ๊บเนี่ย skill จะเพิ่มด้วยครับแล้วก็ร่างก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับอ่ะดูที่บอสสัปดาห์ถัดไปกันก่อนนะครับอ่ะรอบหน้านะครับก็จะเป็นทูทังกี้นะครับแล้วก็ป๊อปปิ้นอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่2นะครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะบ้าน 1 2 3 4 5 6 7นะครับอนาคตนะครับจะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหรือเปล่า อันนี้ต้องรอติดตามนะครับ นี่เราดูเลยนะครับว่ามันยังเป็นร่างเดิมอยู่นะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ skill หนึ่งเท่านั้นนะครับ การปลดล็อกนะครับเป็นเรื่องของเลเวลเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะ อย่างวิลสันนะครับ สมมุติว่าร่างแรกเนี่ยก็จะมีแค่ skill หนึ่งเสาเพลิงนะครับ ก็จะเป็นการทำให้ศัตรูในขอบเขตที่กำหนดเนี่ยชะงักถอยหลังนะครับ โดยการยิงลูกไฟ พอเลเวลนะครับ ตรงเนี้ยผมจำไม่ได้นะใครมีข้อมูลใครจำได้เนี่ยมาบอกนิดนึง น่าจะเวล 20 หรือ 30 ผมว่ามีแค่ 2 จุดนี้นะครับ มันจะกลายเป็นร่างที่2นะครับ แล้วก็ปลดล็อก skill 2ก็จะเป็นการทำ damage นะครับ ส่วนอันนี้ชัวร์ 100%เพราะว่าผมเนี่ยเฝ้าจับตาอยู่นะครับ ก็คือเลเวล 60ตรงนี้นี่บอกเลยนะ ว่าตึงแล้วนะครับเลเวล 60 เนี่ยการตีนี่แบบตึงมากเลยนะ เมื่อเลเวล 60 ปุ๊บนะครับ ก็จะปลดล็อกร่างที่3 skill 3 ก็จะเกิดขึ้นนะครับ สร้างเอฟเฟกต์นะครับที่ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู ตัวนี้ยิง crit ยังไงนะมันเป็นหลบหลีกนะครับ แต่ก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะอ่ะอย่างตัวซอนย่าครับเอามาดูนิดนึงนะซอนย่านะครับ skill 1จะเป็น damage skill 2เนี่ยจะเป็น stun โอ้อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่พอมาเป็น skill 3ปุ๊บนะครับ สร้างเอฟเฟกต์เพิ่มการต้าน skill โอ้โหเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยตียากขึ้นนะฉะนั้นเนี่ยเวล 60 ขึ้นไปนะครับบอสนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกันนะ ใครที่แบบว่าเวลยังน้อยๆอันนี้มีน้องๆบ่นกันเข้ามาเยอะมากครับว่าการตี guild raid เนี่ยมันทำให้ได้เกียร์ลดน้อยลงเยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าเดิมนะครับปกติเนี่ย มันจะมีหลายบ้านใช่ไหมสมมุติว่าเราไปตีแทรกสักบ้านหนึ่งนะครับ3ดาบเนี่ยเราก็ตีสัก3ตัวนะครับการที่เราไปแบ่งตีเข้าไปเนี่ยเราได้เกียร์นะครับได้ของรางวัลทุกดาบครบทุกดาบ แต่อันนี้นี่คือถ้าเราตีไม่ตายนะครับก็ไม่ได้เกียร์นะก็จะไม่ได้เกียร์นะครับก็จะได้แค่ส่วนของเพชรกิลนะครับคือแนะนำนะแนะนำเบื้องต้นครับว่า เรามีวันละ3ดาบใช่ไหมเราต้องอดทนรอนะครับอดทนให้เพื่อนๆเนี่ยตีนะครับจนเลเวลของบอสเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วเราก็ไปตีนะครับเพื่อที่จะเอากล่องเกียร์นะครับคือถ้าเกิดไม่ได้แบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องรอปลายสัปดาห์แล้วนะครับเป็นรางวัลรวมนะเพราะว่าถ้าเกิดบอสเนี่ยเลเวลสูงขึ้นเนี่ยโอ้อันนี้คือเรียกได้ว่าตียากจริงๆนะครับก็จะมีแค่เวลแรกๆนั่นแหละที่อาจจะแบบว่าใช้ดาบเดียวนะครับก็ตีตายได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องอดทนนะแนะนำเบื้องต้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยที่แบบว่าเป็นกิลด์สร้างใหม่ๆนะครับยังไม่โหดเหมือนกันทั้งหมดเลยมารวมตัวกันสู้ไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในกิลด์ที่แบบว่ามีคนเก่งเยอะๆเนี่ยบางทีเนี่ยตัวเราก็จะเหนื่อยนะเพราะว่าคนอื่นเขาจะค่อนข้างเก่งมากนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของลำดับกิจกรรมอันนี้มีคนถามเข้ามาว่าบอสเนี่ยเวลสูงขนาดนี้เนี่ยมันต้องตีประมาณไหนนะครับก็เป็นหลักหมื่นล้านนะครับต้องใช้คำนี้นะนี่ครับตีหมื่นล้านกันหมดเลยครับบอสครับบ้านทางด้านขวา บ้านทางด้านขวาเนี่ยจะเยอะกว่าด้านซ้ายครับในส่วนของพลังชีวิตนะถ้าตีแตกนะครับก็จะได้ ตัวพลังโจมตีรวมเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับมีคนถามเข้ามาว่า คนที่จะเข้ากิวผมตอนนี้เนี่ยมันมีโควต้าจริงๆอ่ะ3คนแต่ผมให้ไว้2คนนะตอนนี้จะรับเพิ่มอีกประมาณ2คนนะครับ เดี๋ยวดูคนนี้แล้วกันนะ เรื่องเลเวลเนี่ยผมไม่เกี่ยงนะครับผมดูแค่ตัวกับเกียร์นะครับสำคัญนะดูแล้วกันนะถ้าใครนะครับที่มีตัวและเกียร์ประมาณนี้เนี่ยรับเลยคือรับเลยนะตอนนี้ผมรับประมาณนี้คนที่ผมจำไม่ได้แล้วผมน่าจะรับมาล่าสุดมั้งเนี่ย ค่อนข้างจะโหดนะแบบนี้ผมรับนะครับหรือถ้ามีแบบนี้มาสัก 4-5 คนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการเคลียร์นะครับของเก่าออกไปบ้างอาจจะเดี๋ยวรอจบรอบเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเผื่อบางคนก็เขาถ้าเกิดเขาเล่นตามปกติผมก็ไม่เตะออกนะครับแต่คราวนี้มันมีโควต้าอยู่คนที่แบบว่าอยู่ในกิลด์เก่าของผมเนี่ยแล้วแบบเขาไม่ได้เล่นเลยนะก็มีอยู่นะครับถ้าเกิดใครที่ตัวเทพระดับนี้นะ ก็เอารูปเนี่ยไปแปะที่เพจ Facebook TKrangers Game Zone ให้ดูหน่อยนะครับว่ามีตัวและเกียร์ประมาณนี้จริงหรือเปล่าถ้าจริงปุ๊บก็สมัครมาได้เลยนะครับผมกดรับนะครับเข้ากิลด์อย่างแน่นอนนะเอานี้เดี๋ยวมาตีกันขออนุญาตตีกันที่ โซน่าบ้านเดียวนะครับ โซน่าซอนย่านะครับอะไรก็ได้นะครับคือมีคนในกิลด์ request มานะครับว่าขอให้ตีนะครับตัวซอนย่าเนี่ยให้เวลมัน91บวกไปก่อนจะได้รางวัลสูงสุดนะครับส่วนผมเนี่ย request ว่าขอให้ตีไปเป็นเวล99เลยคือผมอยากจะรู้ว่า99เนี่ยมันตึงแค่ไหนตี3ดาบเนี่ยมันสามารถจบได้หรือเปล่านะครับส่วนบ้านของวิลสันเนี่ย เอาแค่ไม่เกิน90ดีกว่าเพราะว่าในส่วนของรางวัลผมบอกไปแล้วนะว่าคาถาฟาโรเนี่ยมันต้องห้ามตีเกินเวล90นะครับแต่ถ้าเกิดเกินเวล90ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นกระบองลูกตุ้ม ก็ แบ่งไว้แบบนี้แล้วกันนะเพราะว่าวันนี้วันพุธนะครับก็น่าจะตี99ถึงได้นะสำหรับตัวของ ซอนย่านะครับดูทีมกิลเลตผมสักนิดหนึ่งนะครับ เจอธาตุไม้ใช่ไหมผมก็จะเน้นไฟเป็นพิเศษนะครับก็เป็นไฟ damage นะครับคืออย่างที่บอกนะครับว่าบอสมีธาตุแล้วเนี่ยก็จัดตัว damage ชนะทางธาตุนะครับเสมอธาตุก็ได้ถ้าเกิดเป็นแพ้ธาตุก็เน้นเป็นตัว buff นะครับวันนี้ผมจัดทีมประมาณนี้ก็จะเน้นตัว ร่าง max ครับ แล้วก็ตัวพวก buff ป้องกัน heal เลือดอะไรประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่า21เปอร์ครับจะตีแตกได้หรือเปล่า ตัว reset นะครับค่อนข้างจะสำคัญนะ อันนี้มีคนถามเข้ามาว่าทำไมไม่กด auto คือมีเหตุผลนะหนึ่งคือเรื่องของการทำคลิปนะครับ ผมก็จะตีให้ดูแบบชัดๆว่า ตัวไหนมันตีเข้าไปเท่าไหร่เผื่อผมเนี่ยจะไปดู replay นะครับคือถ้ากด auto เนี่ยมันมองไม่เห็นเลยนะ อันนี้คือ1ครับ2คือ bug auto อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะว่ากด auto เนี่ยบางทีมันมีจังหวะ bug อยู่นะครับคือบางทีเนี่ยมันมีอาการ lag มีอาการกระตุกเนี่ย damage หายนะครับอันนี้เป็นตั้งแต่ อันเก่าแล้วนะอันใหม่ก็คิดว่าไม่น่าจะต่างกันนะครับเพราะว่าในกิลใน PVP ก็ด้วยนะครับ PVP เนี่ย5สุ่ม4สุ่ม5กด auto นะครับบางที damage หาย skill หายนะ มันเป็น bug อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบตลอด 100% นะมันจะมีเกิดขึ้นบ้าง อันนี้ผมก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำให้กด auto ครับยกเว้นรีบเล่นนะถ้ารีบเล่นหรือแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเนี่ยอันนี้ก็จัดกันได้ตามสบายเลยนะครับอันนี้ตัวบอสซันย่าเนี่ยพลังชีวิตไม่เยอะเท่าไหร่นะก็จะเป็นหลักแค่100 ล้านนะครับ แต่นี้คือตีเข้าแค่นี้ไงก็เลยได้แค่100 ล้านนะครับเอาแบบนี้ก็ไม่ได้เกียร์นะเพราะว่าตี ไม่จบนะครับ ลองมาตีต่อในดาบที่2มีคนถามอีกนะอันนี้ในกิลผมเองก็ถามนะอันนี้ผมได้บอกในคลิปไปแล้วนะครับว่า Ranger ตัวที่มันเคยมี bug นะครับทำ damage กับบอสไม่เข้าเลยเนี่ยเขาแก้หรือยัง อันนี้คือคาดเดาว่าน่าจะต้องแก้แล้วนะถ้าไม่มั่นใจก็เอาออกเลยก็ได้นะครับคือผมเนี่ยทดสอบไม่ได้สาเหตุเพราะว่า มันไอ้นี่แล้วนะครับเพื่อนเนี่ยมันส่งมาตีกันเยอะแล้วนะครับยังไงก็ทดสอบไม่ได้นะคือเราต้องตีคนแรกสุดในวันแรกสุดเลย <laughs> ซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะทำคลิปทันก็เลยคงจะทดสอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องเอา Ranger ออกมาทดสอบตัวเดียวเลยนะการทดสอบลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นในช่องผมเลยนะคือเกิดขึ้นยากมากๆแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกับของเก่านะครับที่กิวผมเนี่ยไม่มีคนเล่นละผมจะไปทดสอบบ้านไหนก็ได้นะครับแบบนี้เนี่ยก็จะทดสอบให้ดูได้ว่า Ranger ตัวไหนเนี่ยมันตี guild raid เข้าหรือเปล่าอันนี้บางคนเล่นกันใหม่ๆยังไม่รู้นะมันมีนะครับว่า bug คือตีไม่เข้าเลยนะคือเป็น 0% เลยอะ damage skill เนี่ยไม่เข้าเลยนะครับ ตีเข้าแค่แบบตีธรรมดา เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ตีแตกนะครับก็อย่างที่บอกนะใครที่แบบว่าโอ้ตัวไม่ดีเกียร์ไม่ดีเลยเนี่ยก็อาจจะต้องเฝ้ารอสักนิดนึงนะครับให้คนอื่นเนี่ยเขาตีนะครับจนบอสเนี่ยมันเหลือพลังชีวิตนิดนึงแล้วเราก็ไปเก็บลาสนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมเก็บโซน่าก่อนจะดันให้มันถึง99นะครับแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้ดูว่า99เนี่ยมันตึงขนาดไหน ผมว่าก็น่าจะพอๆกับตอนที่สมัยที่มันเวลตันนะน่าจะประมาณนั้นครับ ส่วนบ้านถัดๆไปผมว่าน่าจะโหดมากกว่านี้ อันนี้ต้องรอดูนะเพราะว่าโดยปกติเนี่ย บ้านที่สูงกว่านะครับก็จะ มีพลังชีวิตนะครับสูงกว่าแล้วก็มีความโหดมากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยการจะดันนะครับไปถึง U99 เนี่ยอาจจะยากนิดนึงอันนี้เดี๋ยวผมลองดัน ซอนย่าดูก่อนแล้วกันนะน่าจะถึงนะครับ คนในกิวผมเนี่ยดันซอนย่าเอาให้ถึง99ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปตีวิลสันนะครับเอาวิลสันให้ถึงประมาณ90ก็พอนะ แต่ว่า บางคนเขาอาจจะอยากเอา damage เยอะๆนะครับเอาตัวเลขเยอะๆนะก็ไปตีวิลสันอันนี้ผมไม่ห้ามแล้วกันเอาประมาณนี้ เพราะว่าจริงๆเนี่ย ID 7ผมเนี่ยอยากได้นะครับ คาถาฟอโลเพราะว่าบอสเนี่ยต้องห้ามเวลเกิน90นะครับถ้าเกินปุ๊บเนี่ยจะได้เป็นกระบองลูกตุ้มไปเลยนะคือผมว่าทำไมมันแจกแบบนี้ดูไม่ค่อยดีนะจริงๆแจกเบิ้ลไปเลยทั้งคู่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะ อันนี้นะครับซัดไป30 เปอร์นะครับก็ 2,000 ล้านอันจริงก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าบอสตัวหนึ่งเนี่ย ก็จริงๆเนี่ยพลังชีวิตรวมก็น่าจะมี หลายพันล้านอยู่กันนะสำหรับตัวบอสนะครับ นี่ของผมเนี่ย ตีไป9ดาบนะครับแค่หมื่นล้านเท่านั้นนะเพราะว่าตอนแรกๆสุดผมตีแต่โซน่าอย่างเดียวนะครับตีตอนเวลต่ำๆนะก็จะได้ค่า damage รวมนะครับก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะดูในกิลด์นะครับคนที่ตีกันครบแล้ว9ดาบนะครับก็ซัดไปนู่นเลยนะครับ เกือบ 15,000 ล้านนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะบทสรุปง่ายๆครับการเปลี่ยน skin นะครับก็คือเปลี่ยนร่างของบอสเนี่ยก็คืออัพเวลนั่นเองนะร่างที่3แน่นอนครับเวล60นะแต่ร่างที่2เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเวล20นะครับหรือว่าเวล30บางกิลเนี่ยอาจจะตีอยู่ประมาณนี้อยู่ลองสังเกตให้ผมนิดนึงนะว่ามันจะเปลี่ยนร่างครับในตอนไหนครับแล้วก็ การใช้ตัวบอสนะครับบอสกิลเลตใน PVP อันนี้มีคนถามมาอยู่เหมือนกันนะว่า มันจะเอามาใช้ได้เมื่อไหร่ต้องจบรอบนี้ก่อนนะครับจบรอบสัปดาห์นี้เนี่ยตัวโซน่ากับวิลสันเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ใน PVP ใช้ได้ใน PVP เนี่ย1สัปดาห์นะครับคิดว่าเลเวลเนี่ยตามที่เราเล่นเลยสมมติว่าตีไปถึงเวล99เนี่ยพอไปใช้ใน PVP เนี่ยบอสก็จะเป็นเวล99แต่มันจะเก่งหรือกากอันนี้เดี๋ยวรอติดตามนะสัปดาห์หน้านะครับทำคลิปไปดูนะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้กิวผมเนี่ย เอาโซน่าเวล99ไปก่อนวิลสันเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้เอาไม่ว่ากันจะตีตัน99เลยก็ได้นะครับผมจะได้นำไปทดสอบใน PVP สัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวบอสนะครับจะเป็นทูดังกี้กับป๊อปปิ้นนะครับมันก็จะสลับวนไปเรื่อยๆนะ คือตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าเราตี PVP นะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะเลือกบอสกิลเลตได้เพราะว่าของรอบแรกเนี่ยมันยัง ตีไม่จบนะครับเขาต้องเอาเลเวลตอนนั้นเนี่ยมาให้เราตีนะครับเอามาให้เราใช้นะครับในส่วนของ PVP พอมาถึงวนไปถึงรอบของโซน่ากับวิลสันอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเป็น เลเวลเนี่ยก็จะ reset เหลือ1ใหม่นะเลเวลจะไม่คาอยู่ที่เท่าเดิมครับเขาจะ คาไว้ตอนที่เราเนี่ยใช้ใน PVP รอบถัดไปแค่นั้นเองนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ทำข้อมูลให้ดูกันประมาณนี้นะส่วนมีคนถามว่าทำไมผมไม่ปรับค่าความเคลื่อนไหวในส่วนของ Guild Raid นะครับผมต้องบอกว่ามันไม่จำเป็นนะมือถือที่ดีอยู่แล้วเนี่ยปิดค่าเอฟเฟกนะครับปิดค่า BGM 2 อย่างนี้ก็พอนะการปรับค่าเคลื่อนไหวเนี่ยให้เป็นต่ำสุดเนี่ยมันช่วยได้ไม่เยอะไม่มีผลนะครับเวลาผมทำคลิปแล้วมันกระตุกเนี่ยมันเป็นเรื่องของเซิร์ฟบางทีเซิร์ฟเนี่ยมันทำให้กระตุกนะครับเพราะว่า ID รองผมเนี่ยเล่นเครื่องเดียวกันนะไม่มีปัญหาใดๆนะครับฉะนั้นเนี่ยการปรับค่าความเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของ PVP นะครับแล้วก็ในส่วนของ Guild Raid เนี่ยมันมีผลไม่เยอะอะไรนะครับมันจะทำให้ Ranger เนี่ยมายืนกองกองกันนะแล้วก็มองไม่เห็นว่าตัวไหนออก skill ตัวไหนตีนะครับก็อาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามือถือดีแล้วเนี่ยปรับค่าความเคลื่อนไหวนะครับเป็นระดับสูงได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ